กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน มาออกนาอีกแล้วพี่น้อง ย่านพี่น้องลืมทงไฮ่ทงนาเนาะก็เลยพาออกมานาดูๆจึงสิได้จื่อทางออกนาลัดแต่ก็บ่ได้ถ่ายทางออกนาดอกทุกคนถ่าย <laughs> แต่ตัวเองนี่แหละ มื้อนี้เฮา เป็นลูกที่แบบว่า ดูมันเนาะพี่น้องขยันหมั่นเพียรเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮามาเลี้ยงงัวซอยอีพ่อกับอีแม่ กะ บ่อยากว่าหยังหลายเนาะพี่น้องเป็นมื้อแรกนี่แหละที่มาเลี้ยงงัวนำอีพ่ออีแม่ <laughs> ปกติก็ไปไสเนาะพี่น้องมีแต่นอนเว้นโอ้ยบ่เห็นลัดขี้ขลาดอะไรเนี่ยทุกคนก่อนที่เฮาสิไปเลี้ยงงัวเนาะอย่าถือสาเด้อลัดว่าหยอกซื่อๆอันนี้เป็นมะขามน้อยนะยามนี้มะขามน้อยหลายๆสิเป็นมะขามน้อยเนาะทุกคน เดี๋ยวสิต้องซิมเบิ่ง สมจนเห็นเทวดา เดี๋ยวสิเก็บมะขามไปกินกับเกลือเนาะสำหรับเดือนนี้นะถ้าฝนตกมาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วฝนก็ตกอีหลีนะตกมื้อคืนนี่แต่ว่าตกบ่แฮง ถึงสิบ่แฮงน้ำสิบ่ขัง แต่เฮ็ดให้ดินชุ่มส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะเพราะว่าพืช ผัก เผากล้าหยังเฮาจั่งสิบ่ตายเนาะ เพราะว่ามันแล้งมานี่ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วมันก็ตายไปหลายเติบนั่นแหละ กล้าทั้งเทิงยังแดงอยู่เผื่อมันสิฟื้นฟูเนาะก็ใช้เวลาโดนเติบเพราะว่ามันแล้งนั่นเองเนาะทุกคนอุ้ยอย่าแล้งจักเทื่อเด้อ เห็ดเฮาน่ะงามเลยทุกคน เฮาเห็นไว้ตั้งแต่ยามลงนาพู้น นี่ ดอกมันอ่อนๆงามเนาะเด้ดอกหนึ่ง อันนี้มันสิเป็นสีแดงๆแล้วตัวนี้งามแฮง ยังบ่มีไผเห็นเลยนี่คันเห็นเขามาเก็บเอาแน่นอน เขาบอกว่าเห็นพี่น้อง FC บอกว่าโลละหมื่นแม่นบ่โลละหมื่นบาทบ่ คันว่าโลละหมื่นบาทเนี่ยเขาเจ้ามาเห็นเขาจะสิบ่มาลักเก็บเอาบ่แต่ว่าเฮาสิบ่ถ่ายเบิ่งบ่เนาะมันออกเนาะ <laughs> เฮาบ่ได้เก็บเอาเด้ มันแปลกนะพี่น้องเห็ดอันนี้เนี่ยนะออกมานะติดงาใหม่ไปเลยนี่ มันสิออกนะต้นพิมานเลย โอ้ยเอาออกบ่ได้ติดเลยเลยนี่ นี่ บ่เคยกินจักเทื่อแต่เขาเฮ็ดอันใดกิน น่าสิต้มสดน้ำเนาะบ่แม่นสดน้ำต้มแบบ หาตักกินน้ำมันนะเป็นยาเด้ เห็ดลิ้นจือแม่นบ่พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อเห็ดลิ้นจือนี่แหละ อันนี้บ้านเราจะเอิ้นเครือสมลมเนาะรีวิวไปหลายคลิปแล้วเนาะคลิปปีที่แล้ว บ้านพี่น้องเอิ้นเครือหยังคอมเมนต์มาได้เนาะทุกคนเด้เนี่ย ลักษณะของเครือมัน เอาไปมัดหัวแต่ก่อนนี่ มัดนี่ใบนี่กินได้ดอกก็กินได้หมากก็กินได้สิมีรสส้ม และก็ที่นี่เขาเอิ้นว่าเครือสมลมแต่คำว่าลมนี่ล่ะบ่ฮู้ว่ามันมาจากไสเนาะแต่คำว่าสมนี่ถือแล้วเพราะว่ามันสมคำว่าลมนี่คือสิบ่แม่นเนาะเพราะว่าเฮากินยามใดบ่เคยเห็นลมจักเทื่อ <laughs> มีแต่สมอย่างเดียว นี่เอาไปกินกับเกลือ แต่ก่อนออกมานาบ่มีสมกินมากินตื่นนอนมากินใบอันนี้แหละ พอเวลายามดำนาขึ้นแต่ดำนาไม่เมื่อยแล้วมันสิแบบ เฮาสินอน ตื่นนอนมาแล้วมันบ่ส่วง ทีนี้เฮาสิหากินสม นี่แล้วสีบานๆมันเนี่ยกินแล้วมันสิหวานเนาะเบิ่ง หวาน สิมีหมดมากินน้ำหวานตลอด ครับ เป็นฝาดสม อันนี้สิเป็นชลประทานของพ่อบ้านเนาะ เพราะว่าเราได้กันน้ำไว้เวลาฝนตกมามันจั่งสิมีน้ำก็สิได้สูบใส่ตะกร้า อันนี้ก็เริ่มสิแห้งแล้วแต่ว่าฝนตกเมื่อวานนี้ก็ดำสิหลายๆเลย แม่หิวน้ำลูกหิวนม เดี๋ยวล่ะงัวนะ เวลาปล่อยมาแล้วมันสิแล่นมาใส่น้ำก่อน เพราะว่า <laughs> ทั้งกินทั้งล้างตีน เพราะว่าน้ำมันบ่มีในยามนี้มันแห้ง ไปแล้วบัด ตัวนี้เป็นงัวแบบ บ่ได้มานำหมู่นะพี่น้องก็เลยสิสดลวดธรรมดา นี่แหละพี่น้องค่ำมาน่ะสิเลี้ยงงัว ทุกมื้อทุกมื้อเนาะเพราะว่าเรามีงัวเราก็เลี้ยงทุกมื้อถ้าบ่เลี้ยงมันก็สิบ่อิ่ม เพราะว่าเราบ่ได้ย้ายดุเวลาเราผูกนะเราสิย้ายมื้อละ ลัก ผูกลักหนึ่งลักสองลักนั่นแหละ ถ้าเราบ่เลี้ยงมันก็บ่อิ่ม เบิ่งในก่อนขี้ไถหั้นนะ แม่นหยังวะคือหาวแท้งัว แล้วดงๆมันสิเป็นกะเนาะกะเถาเนาะทุกคน เนี่ย เวลาลกแล้วมันสิลกยากเนาะพี่น้องเพราะว่าอันมันเถาแล้ว เดี๋ยวสิดึงให้เบิ่ง นั่นนะ ตอนช่วงที่ว่ามันยังน้อยเนี่ยมันสิลกง่ายเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันเถาแล้วลกยากลกเพราะว่าหยังเป็นหยังคือลกบ่สิไหวเพราะว่า เห็นพี่น้องว่าฝนยังสิตกมันบ่ตายดอกนี่แหละพี่น้องแต่ละปีนะกะว่าสิลกกะง่ายๆเนี่ยมันแล้วมันก็ลกยากบัดทีนี้เวลามันลกยากแหละดำนาน่ะมันสิช้าเนาะ ช้าผิดปกติ ฮะ มันใช่ไหม ไหนอย่าให้มังหน่อยเห็นไหม แทะ อู้
จำบ่ได้
แชะ <laughs> แชะ ถ้ามันเห็นนะมันสิมากัดนะพี่น้องเขาสิให้เบิ่งนกหน่อย
บ่เห็นก็คบกับ
ฝนตกลงมานี่ตายเลย เออมันสิไปแล้ว จ๊ะเอ๋ แม่นกยังแม่เนี่ยแม่ บ่พ่อนกยังพอเนี่ย นกจิบเพือง โอ้แม่เป็นห่วง นกจิบเพือง กำลังเป็นโต เดี๋ยวกา ป่งปีกออกเว้ย แม่เจ้าก็มาเฮ็ดนั่นนี่ลูกยันฝนตกห่ำในมื้อแลงนี่เขาเจ้าว่าพายุสิเข้าแม่นบ่มื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่7เนาะ ถ้าแม่มันเวลาแม่มันสิเอาเหยื่อมาป้อนเนาะเอาตั๊กแตนเอาหยังนี่แหละ โอ้ยอันนี้สิเป็นนาใกล้กันเนาะทุกคน มันคือกิน คันเขาเจ้ามาเห็นคลิปเฮาเนี่ยก็เขาก็สิ <laughs> บอกเขาว่ากันผักเบิดก็ถือว่าเฮาเนี่ยเนาะงัวเฮาเนาะพี่น้องกินเถียงเพิ่นเฮ็ดคักเลยทุกคนเดี๋ยวนี้ พอดีเลย แต่ว่ามันบ่มีผ้าแอมเนาะ แต่ว่าเพิ่นมุงไฮเทคอีหลีเด้ฝั่งน่ะเป็นสังกะสีฝั่งนี้เป็นผ้าเอ้ยหญ้า ตัวนั้นก็เป็นสังกะสีครึ่งหนึ่งหญ้าครึ่งหนึ่ง เถียงแบบนี้นะคักเพราะหยังมันง่ายเฮ็ดง่ายแล้วก็ขึ้นอยู่ง่ายเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็โล่งสบายคือเถียงหลัดหลังใหญ่โพดพี่น้องส่ำเฮือน แล้วเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็ยากเนาะ อันนี้สิเป็นผักเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าปลูก ปาติ บ่ได้มาลักของเขาเลยพี่น้องเพราะว่าของเฮาก็มีเนาะ นี่หมากพริกอันนี้เนี่ยแซ่บ พริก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  บ่ฮู้ว่าชื่อหยังเนาะแต่ฮู้ว่าแซ่บ แต่ก็เฮ็ดสวนไว้มันนั่นได้กินฮอดยามแล้งบ่ได้ยามแล้งเห็นมันเป็นหมากอยู่ มันเป็นหัวคันไดขึ้นเนาะ งามเด้เถียงนานี่ มักอยู่ไอเดียเจ๋งอยู่เด้นี่ ว้าว มุยไปอยู่ ผู้ ใครอีเมียเลี้ยงอยู่ผู้งัว มันกินแต่หมักซีดาเนาะทุกคนงัวนะบ่ได้กินหยังใดกินแต่หมักซีดาส่วนหลายนะ ขออนุญาตขึ้นเถียงเด้อ เจ้าของเถียง มาพี่น้องมากินสมอีพ่อกับอีแม่ไล่งัวไปพุ่นแหละ งัวกะ มันบ่ได้ดื้อปานใดแล้วก็บ่แห่ปานใดเนาะทุกคน เลี้ยงง่าย งัวน่ะ มันย้านกว่าหมู่น่ะย้านอีพ่อ เวลาอีพ่อมาเลี้ยง แล้วยิงหมากกระทุนหรือว่าหนังแคติกใส่น่ะมันสิย้าน แต่ว่าอีแม่ กับน้องๆกับหลานมันบ่ย้าน คือแบบ มันเห็นแล้วมันสิ แล่นไปเรื่อยๆนะ อันนี้สิเป็นดอกส้มลมเนาะ ส้มๆฝาดๆ กินได้ทั้งดอกและก็ใบ กินหลายอย่างแบบนี้บ่ต้องถามถึงนะว่าสิเจ็บท้องบ่สลัด แน่นอน เจ้าใส่ส่งยินนะ เวลาเราออกมาหน้านะ น้ำนี่นะ ให้ใส่ส่งเป็นผ้ายีนเนาะทุกคนหรือบ่ก็เกือบบุดเนาะ ถ้าเราใส่ส่งอันวอร์ม หรือว่าสิน บ่ได้เนาะทุกคนเพราะว่าหยังมันมีหมักหญ้า ภาษาไทยเอิ้นหญ้าเจ้าสู่อันเด้ภาษาลาวเอิ้นหมักหญ้าเนาะมันสิติดส่งพี่น้องเอ้ยเมื่อนั้นน่ะลัดไปอันเอาลูกฮวกอะเมื่อเพื่อนน่ะส่งนี่วู้ยนั่งเก็บเป็นชั่วโมง หมักหญ้าติดหลาย ลัดอาจสิบ่แม่นคนแบบขยันดุหมั่นหยังมากมายเนาะทุกคนแต่ว่าถ้าแบบอยู่แบบไร่อยู่นาแบบนี้เนาะแบบใช้ชีวิตแบบนี้นะลัดมักเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นหยังมันอิสระมันมีความสุขนะพี่น้องเฮาอยู่ไร่อยู่นานะมีความสุขกว่าแบบเฮาอยู่ในเมืองหรือว่า อยู่แบบใช้ชีวิตแบบอยู่ในเมืองลัดบ่มักแนวนั้นเนาะแต่ว่าถ้าบ่มักก็อยู่ได้นะถ้าลัดนี่ลัดอยู่บ่ได้ลัดบ่มัก <laughs> อยู่ได้เพราะเป็นครั้งคราว จะถ่ายอยู่ตลอดชีวิตนี่รัดบ่มัก แบบเป็นคนมักแบบธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้แหละ คือรัดก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังงัวรัดคือมักกินหมักซีดาเนาะทุกคน มันบ่ได้มักกิน หญ้าอิหยังปานใดนะกินแต่หมักซีดา เวลามีหมักซีดานะมันสิหุ่มใส่รถเห็นพี่น้องถามมาว่างัวที่เป็นโรค lumpy skin นะมันเซาแล้วบ่ เซาแล้วทุกคน เซาเบิดแต่ว่าบ่เบิดเนาะงัวน้อยยังอยากเป็นอยู่แต่ว่า งัวใหญ่นี่ เริ่มสิเซาเบิดแล้วเป็นหมักซีดาสุกเดี๋ยวสิเซาให้งัวกินก่อนแป๊บนึง ไปตัวนี้ก็มี มันสีดาใจแดง หวานหวานเลย มักสีดาอาจสิใจแดงเนาะแต่ใจหลัดอาจสิสีชมพูเพิ่นว่า <laughs> บ่คือเด้อ อายเจ้าของ แล้วไปให้งัวกินก่อน มันแซ่บอยู่แต่ว่า ออกฝาดหลายกว่า มันหวานฝาดๆนะคนก็เลยบ่ค่อยกินมัน จะขี้ดิน ที่จริงแล้วเราบ่ได้เอางัวมาเลี้ยงในเถียงเนาะทุกคนแต่ว่าเราเอางัวมาถ่ายรูปเนาะแต่เจ้าของเถียงมาเบิ่งก็อย่าว่าเราเอางัวมาเลี้ยงให้นี่เด้อ <laughs> เป็นสาวเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องมื้อนี้ ปะบ่ปะ คันปะแล้วมันสิไปปะเราเด้ทุกคนเราก็เลยแบบดึงไว้ เพิ่นน่ะกินเก่งกะด้อเว้ย เอ้า มีแต่น้ำลายเว้ย เอ้อทุกคน ความสุขของเราคือการที่ได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวเนาะ เป็นอิหยังที่แบบว่าเลิศเลอ perfect แรง และที่สำคัญคือได้เลี้ยงงัวเนาะแต่ถ้างัวดื้อ แต่ถ้างัวดื้อก็ความสุขของเราก็คือ การได้กินลาบงัวเนาะทุกคน มาก่อนเร็ว ย้านแล้ว เดี๋ยวสัมผัสเมีย เป็นหยังกับแม่เขาบอกแล้วมันพยาอยู่
อือฮึ
นี่คือสมหน้าของป้าตุ้ย แม่คำถามดูแม่ ไปเบิ่งหมอน่ะเขาว่าสิได้อยู่ลูกเคยนะเอาเล่าแต่เรื่องเฮาเด้อ
บ่ บ่ได้
เป็นคือบ่ได้
จักแล้วเขาว่าหาหม่องลงก็บ่มี
เขาบอกไผ
จักแล้วว่ามึง
ยังคือว่าหาหม่องลงบ่มี
เขาว่าหาหม่องลงก็บ่มีคือย้อนนี่เขา คือย้อนบ่มีเดินเขา
เอาเนื้อของเนื้อคู่บ่มีติแม่
บ่มี
เอามันคือเป็นคือว่านั่น หาหม่องลงบ่มีแปลว่าหยังความหมาย
คือย้อนบ่มีเดินเขา
แปลว่าหยังคันหาหม่องลงบ่มีความหมาย
แปลว่าบ่มีผู้เอา
แปลว่ามีไผเอา <laughs> หมอก็ว่าอีกครั้ง หมอก็ว่าบ่ได้ผัวนะพี่น้องอีแม่เพิ่นไปเบิ่งดวงเพิ่นไปเบิ่งดวงอุ้ยตื่นงูตาย ไปเบิ่งดวงเลยเขาบอกว่าหมอเขาบอกว่าบ่มีเนื้อคู่ยังบ่ทันละมีเนื้อคู่
บ่มีคู่ บ่มีทางลงเขา
ยังบ่ทันได้มีทางลงเนาะพี่น้อง จะแม่นจะอีกจักปีเนาะพี่น้องพาเบิ่งเพิ่นว่าจังสิได้เราบ่ได้ถ่วงหยังอีกบ่พี่น้องบ่แม่บ่พี่น้อง บ่แม่ หมอบ่ได้ถ่วงหยัง ลูกสาวหลาก็บ่ได้
บ่ได้
ลูกชายได้สิได้อยู่
ได้อยู่ทาง
เฮ้ย
ทางตะเวนออก
<laughs> พอเรากักมันก็ได้ <laughs> เดี๋ยวลูกชายก็มาเห็นในคลิป
ให้เขาบอกให้ถามเห็นบ่ ก็บอกตรงแต่ว่า
ลูกสาวหลากับลูกสาวลูกสาวหลากับลูกสาวกกบ่มีทางตะเวนออกตะเวนขึ้นบ่
บ่มีทางใดเลย
ทางใต้ทางเหนือก็บ่มี
บ่มีทางลงเลย
บ่มีทางลงเลย เขาบอกอีหลีนะบ่ได้ตัว FC บ่
หมอจักแล้วจักหมอ
เฮ็ดได้สิได้แม่ถาก่อน
มาได้เราก็บ่ได้ดอกบ่เคยเนาะ
เราบ่ได้ เออ
มันตกโศกตายซะเนาะ
แล้วอยากได้อยู่ซะแม่ลูกเคย
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่ ได้มาเฮ็ดหยัง
มามันเลี้ยงงัวซอย
ให้มันเลี้ยงงัวซอยลูกสาวบ่เลี้ยงบ่แม่ ลูกสาวบ่เลี้ยงงัว ไปให้เบิดคือบ่เลี้ยง
คนหนึ่งก็เผาพวกแดงกันตาย
คนนี้บอกแดง
อันที่ว่าแต่งลูกไผ่เพิ่น คือสิบ่ยากแม่ลูกไผ่
เป็นหยัง
เอาว่าแต่งลูกเขยใครแน่
งัวนี่ แต่งเขาก็เอาหลายแล้วแม่
เอาหลายก็ยามมันละคะแนนเขาเอา
เอาลูกไผ่คือบ่ได้แต่ง
ลูกไผ่
ลูกชาย
มือแรกมันก็สิได้แต่งแล้วลูกเขยน่ะเขาบ่เอาเทื่อละแต่งเอาเขา
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องพาอีเมียจม ตีนี่ตัวนี้ในคายนี่ก็จุบแล้วนี่
ขายตัวนี้น่ะบ่พอหมื่น
เท่าใดแม่ตัวนี้ แม่ตัวนี้ทำนี่เท่าใดแม่บ่พอทำนี่เท่าใดพอ
หมื่นหนึ่ง
ทำนี่ตัวละหมื่น กันสิแต่งลูกเคยเลยอีพ่อเราว่าตัวนี้นะคะตัวละหมื่น <laughs>
อย่าง
งอตัวนี้แล้วเนาะแม่เขาขายแล้วเขาอันเอามาส่งคืนน่ะเนาะแม่เนาะเขาเป็นหยังคือมาส่งคืน
เขาไปถามพ่อมันเป็นงัวหยัง
เดี๋ยวทุกคน งัวตัวนี้เป็นงัวมีบุญเนาะเขาขายไปที่ว่ารัฐถ่ายคลิปที่ว่ารัฐอันเสียดายมันนั่นเด้
เป็นงัวมีบุญ
เสียดายแห้งดีแล้วอะไรประเทศนี้แหละว้าวแลน <laughs> เบิ่งสิถ่ายเบิ่งนี่ เขาจับมันไปแล้วมันย่านเขา เนี่ยตัวนี้แหละ เขาอันขายไปแล้วอันเขาเอามาส่งคืน บ่พอเขาเป็นหยังคือมาส่งคืนพองอตัวนี้นะ ฮะ เขาว่ามันกระดูกขางกุดเนาะทุกคน จักเบิ่งอะไรจังหัวกระดูกขางมันกุดเบิ่งอะไรพอมันเป็นอะไร พี่พ่อก็บ่จักคือกันเอามาส่งคืนคืนทั้งเงินคืนทั้งงัว ก็บอกว่ากระดูกขางมันกุดแล้วผู้ใดซื้อไปแล้ว ผู้ใดซื้อไปนะมันสิอันสุดสวยอย่างสักอย่างนะเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นนะเพราะมันกระดูกขางมันกุด อย่างสักอย่างนี่แหละ แต่เราก็เบิ่งบ่เป็นกันนะทุกคนก็เลย มันก็เลยได้กลับมาอยู่นำเฮาคือเก่านะถือว่ามันมีบุญนะพี่น้องมันบ่ตายถ้าเอาไปนะแต่เขาสิเอาไปขายหรือเขาสิเอาไปเลี้ยงนะแต่ว่าเขาบ่กล้าเอาไปต่ออีกจักเป็นอะไรกระดูกขางคือกุด กระดูกขางมันอยู่วังนี้บ่เขาว่ากระดูกขางมันกุด ก็เลยแบบ เอามาส่งคืน ติ สรุปแล้วก็บ่ตายเนาะ บ่ตายหรือว่าบ่ได้ย้ายคอกไปอยู่บ่อนใหม่ มีบุญแม่งัวด่างแต่ว่างัวด่างนะ ตัวใดวะ จักไปไสแล้วมันอยู่ในนี้เนาะ อีแม่ขายนาแม่เจ้าขายจักพันก็แม่โตเขามาส่งคืนนะ บ่พอเจ้าขายจักพันพอ12,000กับลูกกับแม่เขามาคืนแล้วพี่น้อง12,000กับลูกกับแม่มัน12,000 บาท บ่ได้แพงปานใดนะงัวน่ะเขาว่ากระดูกขางมันกุดแล้วเขาเอามาส่งคืนที่แท้แล้วเขาเอาไปนะได้ประมาณ ฮอดบ่จักครึ่งเดือนพู้นแล้วก็เอามาส่งคืน บ่รู้ว่ามันเป็นหยังเนาะแต่เอามาก็มันก็ปกติคือเก่าแหละงัวนะ <laughs> แต่ก็ว่าย้านเฮ็ดหยังบ่ขึ้นว่ะคันให้เจ้าของที่เขาเคยเลี้ยงอยู่แล้วเลี้ยงน่ะบ่เป็นหยัง คือแบบมันสิดีอะนะเขาให้เลี้ยงเอาเองเขาว่าเขาเลี้ยงเอานะสิดี ก็เลย เอามาส่งคืน คือแบบเราเลี้ยงเราสิแบบ มันสิพาเราแบบเจริญรุ่งเรืองอิหยังแบบนี้นะเขาเว้าเราก็บ่รู้จักกันเนาะพี่น้องว่าที่มาที่ไปมันเป็นอะไรกระดูกขางคุด เราก็สิเคยได้ยินเกิดมานะก็สิเคยได้ยินว่าเลี้ยงงัวแล้วงัวกระดูกขางกุดแล้วก็มันขายออกบ่ได้ต้องให้เจ้าของเราเองนี่เลี้ยง ถึงสิหั่งสิมีถ้าเขาเอาไปซื้อไปต่อนะเขาสิสุดสิสวยเขาสิเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นเขาก็เลยเอามาส่งคืนเนาะทุกคน อันนี้สิเป็นความเชื่อเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดมีความรู้หยังก็คอมเมนต์บอกได้เนาะแต่เป็นความเชื่อของพ่อค้าซื้องัวเนาะ ถึงเวลาเอาเข้าคอกแล้วเนาะทุกคนนั่นสิเป็นคอกมันเนาะ อะไรเข้าคอกแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแลง ก็ค่ำแล้วเนาะทุกคนก็ ไล่เข้าคอกไปมันคือสิอิ่มนั่นแหละเพราะว่ามันกินตั้งแต่บ่าย 3 โมงเนาะมาเลี้ยงแต่บ่าย 3 โมง นี่แหละเนาะพี่น้องบรรยากาศเนาะเลี้ยงงัวถาฝนเนาะพี่น้อง การเราเลี้ยงงัวมื้อนี้สงสัยมื้อแลงฝนคือสิตกหนักเนาะเพราะว่ามันต้องตื่นเต้นแน่นอนเรามาเลี้ยงงัว <laughs> เกี่ยวกันจะบ่กับฝนนี่ ว่างัวแต่ตอนนี้เป็นตาสิใหญ่งามเลย ฮะ เดี๋ยวอันนั้นสิเป็นคูผลหรือว่า เป็นงนผลยังก็บ่ฮู้กันเนาะพี่น้องเด้นะ คือสิตกอยู่บ่จัก มันสิตกอยู่แม่มื้อแลงนะแม่ บ่ไป เอาก็เลยเอาเขาขอกเบิดเลยเนาะ นี่เอาเป็นเขา ทุกคนทำมาบ่ทันจ้ะมึงเนี่ย อันที่หลัดมาเบิ่งมื้อนั้นนะ ป๊าดตัวนี้ยังอยู่นี่ อันนี้ข้าวเมื่อเดี๋ยวนี้เฮามาแต่เลี้ยงงัว เราคิดว่าฝนตกมาแล้วมันสิบ่แห้งเนาะ คือแห้งเลยจังได๋วะ จักสิว่าจักอัน พันชีวิตเดี๋ยวนี้ หลายแห้ง ยังน้อยๆหนึ่งเด้มันมีแต่ลูกฮวกกบกับเขียดแต่ว่ามันตัวน้อย อันนี้ลัดมาแต่เลี้ยงงัวแล้วก็เลยย่างมาส่องเบิ่งคิดว่ามันต้องตายแน่นอนเลย ตายเบิดซุมนะ นี่นะ ข้างแขนลัด เพราะว่าเมื่อวานนี่บ่ได้มาส่องเบิ่ง เมื่อวานนี่ฝนตกเฮ้ยก็ลัดสิบ่มาส่องเบิ่งแล้วคิดว่ามัน บ่ตายดอกฝนตก ที่ได้ตายคือเก่า เต็มถ้วยเลย อุ้ยทุกคน ตัวนี้แห้งหนัก นี่ ว่าเราตายเดี๋ยวนี้ อ๋อ อุ้ย เดี๋ยวเผาเด้อ อันนี้จะมีแต่ลูกหัวเขียดหลายเนาะถ้ามันที่จริงแล้วลูกหัวเขียดมันก็บ่ได้น้อยปานนี้ดอกแต่ว่านี่มันแห้ง เต็มไปเลย อันนี้ตายแล้วเดี๋ยวนี้ อุ้ย ฝนคือบ่ตกมาใส่ว่า คิดว่าฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ก็เลยบ่มาเบิ่ง ตัวตายตัวบ่ตายเนาะ อึ๊บ เอา บ้านนี่บ่ได้มาเบิ่งยอมรับว่าบ่ได้มาเบิ่ง มื้อนี้มันก็เลยตาย ตายไปครึ่งล้าน จมนี่ตายแล้วนี่ มาบ่ทันเห็นฝนตกหลัดคิดว่ามันบ่ตายนะ ป้าดพี่น้องเนี่ยแตกกระจุกกระจายเลย หลายแฮง อ๋อดำหุ่งเลย หลาย นี่ ขออนุโมทนาสาธุบุญเด้อทุกคนให้เขามาเบิ่ง <laughs> ขอทำบุญก่อน นี่ อีแม่แฮงว่าบ่มีอัน อีแม่แฮงก็ว่าบ่ได้ลูกเขยก็เลยทำบุญนะพี่น้อง บางทีเนี่ยคู่เขาอาจสิเกิด <laughs> หยอกหยอกหยอกปาด ดำหุ่งเลยตัวมันตายได้ดำหุ่งนะ ยังบ่เมื่อ คือแบบยามนี่แหละดำนาแล้วแหละตะกี้นะอีแม่พาไปหาขุบกบตามใบตองนะทุกคนเด้นะ ใครเห็นบ่ อึ๊บบ่เชื่อเดี๋ยวสิคุบให้เบิ่ง นี่อันนี้สิเป็นเขียนเนาะเดี๋ยวนี้ มันสิมีใบตองแบบสูงๆนะคะสิไปหาคุบเอาแต่อย่างน้อยก็บอกก่อนนะเหยียบเอาเลยก็ได้คุบเอาก็ได้เนี่ย แต่ว่านี้คุบเอาเนาะ บ่ไป อ้าวคุบได้ถือว่า เก่ง แต่ว่าบ่เอาเพิ่น ว่าจักสิเอาไปเฮ็ดหยัง <laughs> ตัวเดียวนี่ คนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แหละก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะว่าคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนาเนาะเพราะว่าบ่ได้เห็นบรรยากาศนี้หลายหลายเดือนอยู่เนาะเราบ่ได้เลี้ยงงัว ที่จริงเราก็เลี้ยงแต่เราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไปแล้วนะก็ บ๊ายบาย